อบคุณค่ะเมื่อวานขอโทษนะคะ แต่ว่ามี10 คน ก็ เดี๋ยวก็เมื่อวานขอโทษนะคือไม่ได้ออกมาสัมภาษณ์ตอนแรกเนาะเพราะว่าคือยังตั้งสติไม่ค่อยได้เนาะเมื่อวานโกรธมากจริงๆแล้วก็อันนี้อย่าเพิ่งบันทึกนะคะแล้วก็เอา แล้วคือเมื่อวานตอนที่บอกว่าจะออกมาแถลงตอน3 โมงเนาะก็คือมีสื่อเนี่ยแชทมาบอกว่าคือเลื่อนไปแถลงพรุ่งนี้ได้ไหมเพราะว่า คือสื่อเนี่ยไม่อยู่แล้วไปงานภูมิใจไทยอะไรไม่รู้สักอย่างก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวแถลงพร้อมกันวันพรุ่งนี้แต่ว่าเหมือนกับมีบางคน แบบคอมเมนต์มาว่าเรา เรียกว่าไงนะทำไม จองเวลาไว้แล้วถึงไม่แถลงก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นคือสรุปแถลงดีหรือไม่แถลงดีนะคะ ก็ กรณีเมื่อวานนะคะที่มีการประชุมลับแล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะเรื่อง มติที่เคยบอกว่า ให้ถ่ายทอดไปในบริเวณสภาแต่ว่าไม่มีการถ่ายทอดสดแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครไปถ่ายทอดเนี่ยก็ รับผิดชอบตัวเองเนาะซึ่งเมื่อวานเนี่ยคือตั้งแต่เช้ามาเลยนะคะ ก็มีการปิดประตูแล้วก็เปิดประชุมลับเพื่อพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะ ซึ่ง เอาประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยพูดในห้องดิฉันขอเกริ่นอย่างนี้ว่าถ้าใครจำได้นะคะวันแรกที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย มาของงบประมาณที่สภาแล้วมีการอภิปรายกันวาระหนึ่งเนี่ยสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยคือการทำให้ดัชนีคอร์รัปชันดัชนีรับรู้คอร์รัปชันของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นนะคะการใช้งบประมาณเนี่ยอยากใช้ไปเพื่อให้ดัชนีรับรู้คอร์รัปชันของประเทศไทยดีขึ้นหรือว่าไอ้ดัชนี CPI เนี่ยอยากทำให้คะแนนเนี่ยมันถึง56คะแนนแล้วก็อยากทำให้ประเทศไทยเนี่ยติด top 1ใน 40ซึ่งดิฉันก็ตั้งตารอดูเนาะว่าอะไรมันคือแนวทางในการลดคอร์รัปชันนะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่าการประชุมกรรมาธิการเนี่ยที่จะเป็นการพิจารณางบ 3.8 ล้านล้านซึ่งเป็นภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนน่ะคือถ้าท่านไลฟ์สดอ่ะดิฉันคิดว่านะคะดัชนีคอร์รัปชันท่านดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วนะคะที่เขามีอารยะกันที่เขาพัฒนาแล้วเป็นประเทศที่รายได้สูงเนี่ยหลายๆประเทศมีการไลฟ์สดนะคะประชุม กรรมาธิการงบประมาณท่านไปเปิดดูได้ค่ะของUS นะคะของ USA หรือของประเทศในกลุ่ม OECD ก็มีการถ่ายทอดสดกันนะคะทีนี้เอาประเด็นในที่ประชุม คือ ดิฉันอยากจะบอกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาจะเอามาหักล้างดิฉันได้เพราะว่าทุกเหตุผลที่ทุกๆคนพูดมา คือดิฉันหักล้างได้หมดนะไล่ไปเลยตั้งแต่ เรื่องความรับผิดรับชอบหากมีผลกระทบนะคะหรือว่ามีการพูดถึงข้อมูลลับหรือว่ามีการพูดถึงข้อมูลความมั่นคง อันนี้เนี่ยดิฉันก็บอกว่าถ้านะคะท่านอยากที่จะมีการประชุมลับท่านสามารถทำให้ประชุมสามารถขอมติในการประชุมลับได้และเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยคือประธานนั่งหัวโต๊ะตัดสินใจได้เลยว่าจะประชุมลับหรือว่าจะเผยแพร่ออกไปหน้าห้องเหมือนเดิมนะคะและถ้าท่านอยากจะควบคุมคอนเทนต์ 100% จริงๆอ่ะไม่อยากให้ดิฉันหรือว่าสื่ออื่นๆเนี่ยมาถ่ายทอดเอาเนื้อหาบางส่วนออกไปอ่ะท่านควรจะทำอะไรคะ สิ่งที่ท่านควรทำคือท่านต้องถ่ายทอดสดเอง จากช่องของรัฐสภาท่านจะได้ควบคุมเนื้อหาคอนเทนต์ได้ ถ้าสื่อมาถ่ายถ้าดิฉันถ่ายทอดสดออกไปเนี่ยมันไม่มีใครมันไม่มีใครควบคุมเนื้อหาได้หรอกค่ะนอกจากว่าท่านถ่ายจากทีวีรัฐสภาเลยแล้วท่านก็ควบคุมเนื้อหาด้วยตัวเองเลยว่าจะให้ถ่ายทอดตอนไหนหรือไม่ให้ถ่ายทอดตอนไหนนะคะอันนี้แก้ไขปัญหาได้ดีกว่าแน่นอน ต่อมานะคะบอกว่าเรื่องข้าราชการการชี้แจงเรื่องการสื่อสารบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตำหนินะคะข้าราชการแล้วมันจะดูไม่ดีกับข้าราชการหรือว่าจะดูไม่ดีกับสสบอกว่าถ้ามีการถ่ายทอดสดเนี่ยข้าราชการจะไม่กล้าชี้แจงนะคะไม่กล้าพูดในเรื่องเชิงลึกเป็นห่วงว่าข้าราชการเนี่ยจะได้รับผลกระทบดิฉันบอกว่า ถ้านะคะท่านมีความจริงใจท่านเป็นห่วงข้าราชการจริงๆนะว่าเขาเนี่ยจะได้รับผลกระทบถ้าพูดอะไรออกไปหรือว่าเป็นห่วงว่าข้าราชการเนี่ยนะคะจะไม่ได้รับความสะดวกสบายหรือเป็นห่วงว่าข้าราชการจะถูกต่อว่า สิ่งที่ควรทำคืออะไรคะสิ่งที่ควรทำคือรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงต้องมาเป็นผู้ดีเฟนต์งบประมาณด้วยตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ท่านผลิตนะได้เสนอตั้งแต่วันแรกว่าบางเรื่องเป็นกรรมาธิการของพรรคประชาชนอย่างยกตัวอย่างเช่นกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะคะหรือว่ากรรมาธิการติดตามงบประมาณหรือกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยเราผลักดันที่พยายามที่จะให้มีไลฟ์สดหรือว่าถ่ายทอดสดอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันคือการพิจารณาเรื่องประโยชน์สาธารณะ ดังนั้นอันนี้คือควรที่จะถ่ายทอดสดค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อวานขอโทษนะคะ บ่าย 3นะหลายช่อง แต่ว่ามี